มากคือจะเป็นแนวแบบ soul pop โยกโยกคือแบบว่าชอบแนว pop jazz อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เลยถูกใจเลยแล้วก็เนื้อหาแบบไม่เครียดมากอะคือเหมือนจริงๆแล้วถ้าเราไปตีมุมเนี้ยคือการไปชอบคนอื่นนะถ้าเรามองในมุมที่มันลบมัน
ค่ะ
down มันก็จะแบบ
ค่ะ
แย่แต่ถ้าเรามองในมุมบวกมันก็จะบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีเราก็มองคือทุกอย่างอยู่ที่ใจอะค่ะสุขกับสุขกับทุกข์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบ
เนาะ ค่ะ นะ
อ
หมดเลย
รุ่นน้องรุ่นน้องที่มหาลัย
ืม เอาเหรอ
อ่า
เอาไปเรียนมสว
ผลตอบรับจากคนอื่นก็โอเคค่ะชอบเหมือน
ใช่
ก็ดี
กัน
ถือว่าเด็กมสวน่ารักทุก
นะครับก็
โอ้
คน
คือจะว่า
นี่เป็นมสวเหรอ
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
ไปสังสรรค์ศิษย์เก่ากันไหม
นี่คือวันนี้ค่ะวันนี้ศิษย์เก่าเดี๋ยวไปงานต่อค่ะงานครบรอบ60
ไปหลัง อ๋อ
เออเห็นไหม
ปีมสว
ไม่แต่รุ่นนี้จบมานานแล้วครับตั้งแต่รุ่นยังไม่มีตึกนะครับ
ไม่ได้ติดต่อเลยค่ะ จะบ้าละ
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ ไปเอาคนสุดท้ายเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะมาถึงแท็บบี้ครับ
ค่ะคำถามคืออะไรนะคะ
เพลง
หลับไปแล้วหนึ่งตื่น
เพลง
เนื่องจากคนเยอะมาก
เราจะคนเยอะมากกว่าจะมาถึงแท็บบี้แท็บบี้บอกว่าเดี๋ยวขอไปหลับหลังเวทีก่อนได้
ใช่
เช้าแล้วเหรอ
ไหม เช้าแล้วครับอ่ะ
พูดถึงซิงเกิลของแท็บบี้บ้างเนี่ย
โอเค
ซิงเกิลแท็บบี้จน
จนมุม
ค่ะเพลงจน
มุม
เออ
มุมค่ะก็ร่วมงานกับพี่ต๋อง
ครับผม
The Begins แล้วก็ Kevin The Begins
พี่ต๋องจะไปกิน อ๋อลองเล่าถึงเนื้อหาของเพลงนิดนึงว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็เนื้อหาของเพลงก็คือเหมือนกับว่าเรามีความรักแต่ทีนี้ความรักมันไม่เป็นไปในรูปแบบที่เราตั้งใจ
อือฮึ ครับผม
ผิดหวัง
อือฮึ
แล้วทีนี้จะกลับตัวไม่ทันแล้วเพราะว่าจนมุมแล้วคือต้องจนมุมในความรักกลับตัวไม่ได้แล้ว
เออ แต่สุดท้ายคือยังไงเราก็ยังต้องแบบว่าต้องรักเขา
ก็คือกล้ำกลืนทนต่อไปรักเธอต่อไปแบบช้ำๆมาจากพี่ต๋องค่ะ
อื มอันนี้มาจาก อ้าวแล้วหมายถึงว่าพี่ก็ต้องไปคุยกับพี่ต๋องก่อนใช่ไหมว่าแบบการทำงานในส่วนของการเขียนเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือจริงๆแล้วเพลงนี้เป็น unfinished demo ของพี่ต๋องอยู่ค่ะซึ่งก็แต่เขาก็เลือกเพลงนี้
อืม
ให้มาให้แท็บมาร้องเพราะว่าเขาคงมองว่าร้องเพลงที่แบบอกหักจะดีกว่า
ครับผม แล้วจริงๆใจเราแบบว่าอยากได้เพลงอกหักหรือว่าอยากได้เพลงที่บวกบวก
ก็ด้วยค่ะอะไร
อยากได้อกหักด้วย
อะไรก็ได้ค่ะก็ด้วย
ครับ เหมือนเป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็ใส่โปรแกรมเข้าไป
คือเขา มองว่าเราน่าจะร้องเพลงที่แบบสามารถแบบสื่ออารมณ์ออกมาได้แบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหมายถึงว่าพี่ต๋องอาจจะมองว่าแฮปปี้สามารถดึง inner ข้างในออกมาได้ดีมาก
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็เลยน่าจะเป็นอะไรประมาณนี้
น่าจะประมาณนั้น
และ MV ครับเป็นยังไงบ้างเพลงนี้จนมุม
MV สนุกมากค่ะเพราะว่าเป็นการ acting หน้ากล้องครั้งแรก
อืมอืมอืม
ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่าได้ทำทุกอย่างครบเลยตั้งแต่แบบ ร้องไห้ร้องไห้จริงด้วยนะ
อือหือ ร้องให้จริง ร้องให้จริงด้วยปะจ้า
ร้องไห้จริงด้วยนะแล้วก็ love scene
ฮะ มี love scene ด้วย
<laughs> พระเอก MV หล่อมาก
นาน
เป็นไงล่ะ
อีกแล้ว
จะ <laughs> แอนหันมาแอนหันมา
เป็นชาวอเมริกาใต้พูดภาษาสเปนแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
เรา
ภาษาใบ้
แต่
ต้องมีฉากทะเลาะกัน
เลย
โอ้
ทะเลาะกันในรถแทบก็แบบไปฉันเอาเดี๋ยวนี้นะเขาต้องอบตุ้ม
<laughs>
ค่ะ ก็ไม่รู้เรื่อง
จะดีไหมนั่นน่ะ
ก็ไม่รู้เรื่องเลย
สรุปว่าเป็น MV ที่ถ่ายทำ MV เพลงเศร้าแต่สนุก
ค่ะ เราสนุกค่ะ
สนุกฉากทะเลาะเนี่ยแหละ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
เออดีนะ
แล้วก็บอกฉันปวดฉี่นะปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้
ไอ้นี่ก็
อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เรื่องเลย
อยู่ด้วยกันถ่าย MV เพลงนี้นานไหม
วันคืนหนึ่งค่ะ
คืนหนึ่งคุยกับเขาได้ความว่าไงบ้าง
ค่ะ คุยกับเขาในความว่า
รู้เรื่องไหมคุย
ก็ค่อนรู้เรื่องนิดนึงรู้ว่าโสดก็พอละ
โอ้
เออเป็นไงล่ะชัดเจน
ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนนะครับเป็น AF ที่ชัดเจนมากๆรุ่นนี้นะครับรู้สึกยังไงฉันก็บอกออกไปอย่างนั้น
น่ารักกันทุกคนเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้ทั้ง7คนเนี่ย
นะฮะ
ฝากถึงผลงานนะว่าตอนนี้ใครทำอะไรอยู่บ้างบางคนอาจจะแบบว่ามีงานส่วนตัวแบบว่าเล่นละครหรืออะไรอย่างนี้
ผลงาน อัปเดตผลงานตัวเองว่านอกจากอัลบั้มนี้แล้วเนี่ยมีทำอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมอ่ะกลับเลยจากแฮปปี้ครับ
เออ ค่ะ จ้ะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
ก็พูดแทนพวกเราทุกคนนะคะ
เข้าใจคำถามไหมเอ่ย
ก็เนี่ยแหละค่ะไปช้าๆค่ะอย่าเพิ่งรีบตอนนี้เราก็มี
อ่ะ
นั่นซิงเกิลของเราแล้วก็อัลบั้มเดบูตองเซลโฮมีอัลบั้มไปก่อนอย่าเพิ่งรีบก็ตอนนี้ยังมีคอนเสิร์ต
ครับผม อ๋อ
Debutante นะคะ
แล้วก็มีมินิ
Present Café de l'Amour อีกเดือนมีนานี้นะคะก็จะลืมติดตามกันก็แล้วกันค่ะ
13มีนา
วันที่ 13 มีนา
โอเค
Thunder Dome
ทันเดอร์โดม
แล้วก็อีกอย่างคือตอนนี้พวกเราก็จะมีพวก
นะคะ
fan meeting หรือเป็นมินิคอนเสิร์ตอะค่ะคือซึ่งติดตามได้ในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็อาจจะแบ่งไปตามธีมมีใครบ้างอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
สำหรับเรื่อง
อื่นๆต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคงจะต้อง
อื่นๆก็แบบว่าเดี๋ยว สักพักหนึ่งก่อนคือตอนนี้ก็ต้องเอาเรื่องอัลบั้มของเราก่อน
รอ อ่าฮะถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อ้าว
ฮะ อ๋อแล้วอีกนิดนึงครับก็คือที่เคยทุกคนอาจจะได้ยินว่าเคยบอกไว้ว่าวันที่
หืม
27 ที่ผ่านมา DVD จะวาง มันไม่วาง
ทำไมอ่ะยังไม่เสร็จนี้เหรอ
ทำไมล่ะครับ
เราพยายามไปเดินหาแล้วเราไม่มีสรุปคือมันยังไม่เสร็จครับมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงก็เลยต้องมีการแก้ไขปรับปรุงใหม่ก็น่าคิดว่าน่าจะเป็นประมาณกลางเดือนกุมภา ช่วงเดือนกุมภานี่นะครับ DVD คอนเสิร์ต Terminal ที่ผ่าน
ค่ะ
อ๋
มาที่เราได้เล่นกัน
อ๋อ
อก็คืออีกไม่นานประมาณกลางเดือนหน้าแหละน่าจะได้
ใช่ใช่
กลางเดือนหน้า
ดูกัน
ครับน่าจะได้ดูกัน
เดี๋ยวกิจจะ ไลฟ์แผ่นให้อย่างนี้
ไม่ดีไม่ดี
อ๋อไม่ใช่ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีซื้อของจริง
เอ อ
ซื้อของจริงไอ้ไลท์อ่ะไว้คุยหลังไมค์
นะ เออ
และอีกหนึ่งข่าวอิดจัดไป
ก็นะครับสำหรับใครที่อยากเห็นผลงานของอินและกฤษนะครับ สามารถดูเพิ่มเติมได้นะครับ ทางช่อง True Insight นะครับผมเราสองคนจะไปนั่งอ่านข่าวบันเทิงกันที่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้น
สองคนนี้รับงานกันอยู่สองคนไม่แบ่งให้เพื่อนเลย
นะ มีหน้าอะไรแย่งไว้ข้ามหน้า
ก็ยังไงฝากด้วยนะจ๊ะ
ข้ามหน้าคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
อย่างนี้
อ่ะก็ไปติดตามกันจะเริ่มเมื่อไหร่จะเริ่มเมื่อไหร่อ่ะไหนๆก็พูดแล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ครับบอกไปเลยบอกไปเลยเอาให้เต็มที่
ค่ะ
ประมาณกลางเดือนกุมภาเหมือนกันครับคิดว่าน่าจะได้เห็นหน้าพวกเราใน True Insight ครับ
ก็คือสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้
หน้า จะต้องไปนั่งเมาส์คนอื่นหรือเปล่านั่งอ่านข่าวครับอ่านข่าวรายงานข่าวบันเทิง
ยังไงก็เป็นข่าวบันเทิงนะครับช่ว
ใช่ฝากติดตามด้วยครับช่วง 2 ทุ่มเที่ยงกับ 2 ทุ่ม
งเที่ยง 2 ทุ่มเที่ยงกับ2ทุ่มจะเป็นไลฟ์นะครับแล้วก็เราก็จะมี
ใช่แล้ว
rerun ด้วย
ใช่ครับ
แฟนตัวจริง
อ่
นะดูสิ
เอออย่างนี้
บ้า
อ่ะแอนบ้างแอนบ้าง
ก็ทั้งหมดที่ทุกคนพูดมาก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ
ขอบคุณ
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคอนเสิร์ตเดบิวต์ของ F6
ค่ะ Present Cafe de l'Amour
Present Cafe de l'Amour
คาเฟ่แห่งความรักแห่งรัก
13 มีนาคมนี้นะคะ
ที่ทันเดอร์โดม
แปลว่า คาเฟ่แห่งรัก ถ้าเกิดอย่างที่พี่บอกพี่พิธีกรบอกนะคะว่าไม่มีความรักก็จะไปไม่ได้
ครับ
ไปหาที่คาเฟ่นู้นเลยค่ะ
โอเค
ไปเจอกัน
เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกัน
อ๋อแล้วทุกคนไปไหมคะเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงนี้ไปไหมคะเนี่ย
ไปไหม เก็บตังค์ก่อนนะ
ต้องเห็นนะ แว่นต้องเห็นเธอนะฉันต้องเห็นเธอนะ
<laughs> คุณจะไปใช่ไหม
ไปฉันจะไปฉันต้องเห็นเธอนะ
โอเค
เปล่าครับเพราะว่า confirm ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเท่าที่พวกเราได้เตรียมตัวกันมาได้ประชุมอะไรกันแล้วเนี่ย
ครับ
คุณจะได้เห็นอะไรที่ น่าสนใจและไม่คิดว่าจะเคยเห็นแน่นอนจากพวกเรา
อะไรอ่ะ
และมีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษด้วยเพราะฉะนั้นจี๊ดแน่นอนครับคอนเสิร์ตนี้แน่นอน
ครับ คือบอกได้คำเดียวว่าถ้าพลาดเนี่ยเสียใจ
ถ้าพลาดเสียดายตายเลยเสียดายตายเลย
เสียดายมากๆและมีรอบเดียวด้วย
จริง รอบเดียวเท่านั้นครับ
ไม่คิดถ้าเกิดสมมติแฟนคลับแบบเรียกร้องอะไรยังไงก็
เราอาจจะเจาะหลังคาธันเดอร์โดมให้ส่องลงมาดูกันนะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีว่าจะทำได้ไหมนะครับผม
ว่ามาแหมรอบเดียวคือแบบเป็นรอบเดียวประทับใจเลยอ่ะครั้งเดียวแล้วก็ไม่เล่นแล้ว
ก็รีบจองกัน
นะฮะไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าเอาเต็มมาเต็ม
อย่างนี้ นะอ่ะนิวตี้บ้าง
มาเต็มทุกคน
ก็แฟนตัวจริงก็รีบๆหาซื้อบัตรได้นะคะสำหรับรายละเอียดก็ www.v-booking.com หรือ
หรือ
029009999 กด 4 ค่ะ อีกทีนะคะ 029009999 กด 4 ค่ะ ฝากแผ่นจริงด้วยนะคะ พวกเราเป็นสายเลือดใหม่
แผ่นจริง
ใช่ พวกเราเป็นสายเลือดใหม่ ที่ยัง เฮ้ย ก็แล้วอุ้ยเห็นไหมนั่นแหละ
นี่
เขาโชว์ของจริงแล้ว
นี่มีแล้ว
ยกมือกราบงามๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
น่ารักมาก
ให้พวกเราได้มีอนาคตที่รุ่งเรืองต่อไปด้วยการที่ซื้อแผ่นจริงจะน่ารักมากค่ะ
นะ
ใช่แล้วนะฮะ
นะคะ
ไม่รู้เปิดออกมาข้างในเขียน not for sale for promotion only หรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ให้ดูให้ดู
ไม่ใช่
อ๋อของแท้ของแท้
อ๋อเล่นครับ
ยังไงก็อุดหนุนของจริงกันก็แล้วกันนะครับเพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ
ศิลปินเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้อิ่มทิพย์นะครับ
ถูกค่ะ
เออ
ไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้เดินไปเขาก็เฮ้ยเอลผมกินข้าวฟรีไหมไม่มีก็ต้องเสียตังค์กินเหมือนกัน
นะคะ นะ ยังไงอุดหนุน
ค่ะ
นะฮะ
ของจริงแล้วกันนะคะแต่ว่าธรรมเนียมของเรานะคะใครที่มาเยือนเนี่ยบนเวที Greet On 7 นะคะจะต้องเซ็นชื่อเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะเพราะว่าเราจะเอาไปเก็บไว้ใน Hall of Fame ของเรานะคะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ไปยืนดูกันได้ในบริเวณด้านนั้นนะ
นะ